ถึงบ้านแล้วนะครับ สามแม่ลูกอ่ะค้ำคูณเด้ออีหล่าเอ้ย อีเงินอีทอง เงินทองค้ำคูณ สามแม่ลูกนี่ไดนี่ สามแม่ลูกเลย ดีกว่าเขาสิปล่อยไปลงพวกเวียดมันซื้อมาได้นี่เอาไปไทยไว้ชีวิตเราไว้ คุณหมอมอง น้องสาวเพิ่นโรงพยาบาล
ตองคอมันแข็งเด้อให้ตองคอมันใหม่เด้อคอมันไข่น่ะตองคอมัน
อุทุมพรเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อไว้ เออเฮ็ดเอาไหม ไปไปอยู่คอกคุณลูก คุณหมอไอ้โรงพยาบาลอุทุมพรซื้อไว้ไถ่ชีวิตไว้ น้องสาวเพิ่นนั่นล่ะ
เอา โล
ดีกว่าไปขายไอ้เวียด
ตะโลจันลงน้ำเล่ากระโดดลงนี่ลุงยืนไกลๆยืนไปกระโดดไป
เก็บไว้ชีวิต คอยจับเด้อ โดดได้หรอวะเออไปไปคำคุณ
ไปลุงไป
ลงมาลงลงมา
ไป ลงมาลูกมามา
มาลงมา
คอยลงไปลูกลูก
ไปลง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 ไป
ถือโตไปลูกไป
ไป
ลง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 มามา
ลงมาลูกมา
มา
ไปลูกไปอยู่ในคอกลูกเด้อ
ต่ำพูดมาลงมาลงลง
คำมีคูณเลย
เอาเสียกมาต่อเสียนี่เนี่ยโอ้ยกูเดียมือกู
มาลงมาเออลงเออ
เออไปลูกไป
ต่ออย่างแน่มีเสียกบ่
กินยาลูกไปเอ้ยคำคูณเด้อไปอยู่ในคอกลูกไป
มีเสือกว่าบ่เสือกว่ามาต่อยเนี่ยมันสั่น
เอาลงไปเป็นละมันยังสองสองเป่านะ
มีเสือกบ่
มีเสือกบ่ย้ายเสือกมาต่อยเนี่ยมันสั่น
ยาย มีเสือกบ่มีเสือกจับเนี่ยอย่าเผาเถียงกันเนี่ย มีเสือกบ่มีเสือกบ่ ไปลูกไปเดี๋ยวเจิด ไปไปอยู่เนี่ย
ไว้ตรงงามพวกเกียร์
งามอยู่ง้อนี่เนาะค่อยหน่อยงามอยู่ ไปลูกไป
เบียร์มือที่ล่ะ
ไปลูกไป
โอ้ย ก้อนครับตัวนี้ ครับเรา
เอาไปอยู่ไปไปอยู่ในคอกใหม่แล้วก็ไปค้ำไปคูนเพิ่น อันนี้ลูกชายเพิ่นนี่ ลูกสาวไปพุ่นแล้ว โอ้ยขายให้เวียดมันมักเลยแล้วนี่ถือ ควายน้อยสามแม่ลูกนี่พวกตลาดในห้อยเวียดเพิ่นสิมามาซื้อเอาเพิ่นสิขายถูกที่นี่ ผมไปเห็นก็เลย บอกพี่ชายให้ไปไปไถ่ชีวิตเพิ่นหน่อยแหน่สามหมื่นแปด สามโตครับ เวียด พวกในห้อยเพิ่นขายตลาดนัดเพิ่นให้ราคาแค่ สามหมื่นบัดทีนี้มันถูกแรงเจ้าของเพิ่นฮ้อนเงินเพิ่นเพิ่นก็เลย บอกผมให้มาไถ่ชีวิตแหน่ผมก็เลยให้พี่ชายผมมามาซื้อไปลูกไปลูกไปพาลูกไปลงลูกเด้อ
ไปแล้วแล้วกระโดดแล้ว
มาเออ
ค่อยๆลูกค่อยๆกระโดดลงค่อยๆค่อยๆค่อยๆไป
ไปลูกไป ปล่อยลงเลย ที่หาง ฮึบเออลูกเอาอีหลาหน่อยลงมานำลูกไหม
ไปลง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 ไปหลานลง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 ไปลง ไปไป
กินยา
ลงกระโดดเร็วเร็วเร็ว
ไปลูกไป
ลงนะ
มาลงมาเลยแม่ลงแล้วเร็วเร็ว
เออเออเอาไว้
แม่เพิ่นบ่อยากลง
เออไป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 คอกเด้อ คอกคอกลูกคอกคอกไป นี่นะครับการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่สามแม่ลูก
มันคุ้นอยู่มันเป็นหยังดอกมันคุ้น
แม่เถือเถือ มันขุดอยู่มันเลี้ยงง่ายตัวพ่อ มันเลี้ยงง่ายตัวมันจุ้งให้แม่ไปนำเนี่ยเออไปเขาคอกตัวลูกเด้อ
มามาเป็นชุดทีมเลย
ผู้ใดเอิ้นหากันทุกคน ล่ามไว้เขาคอกก็หรือยังได้ล่ามไว้บ่
เดี๋ยวลามไปข้างนอก
เออล่ามให้เราให้เราลงขี้ต้มก็ได้ มีหมูอยู่หลายอยู่หรอกครับอยู่หลายแห้งไรหมูเพิ่นน่ะนี่ก็แม่น พวกปล่อยบาดเดียวกันนั่นแหละครับ ตามไว้ล่ามไว้
ลูกมันจะดึงปล่อยไว้รถลูกน้อยๆมันน่ะเอาแต่แม่มันน่ะเอาเสีย
ทำแม่นไว้
แม่ไม่แน่ เสียแม่มันสั่นนั่น
ตอนแม่นไว้ เอา บุญกุศล ครั้งนี้ขอให้ คุณหมอหมองพี่สาว มีแต่ความสุขความเจริญเด้อเป็นไถ่ชีวิตไว้ครับ สามตัว ไปมีหมูอยู่ดอกต่อเสือกมันเพาะ ต่อเสือกมันไว้เลี้ยงเอาไว้ อู้หยาหลายผลเนาะ
อย่างไร
คืออยู่ ไปลูกไปพาลูกเล่นอยู่นี่ลูก โอ้ย เวียดแล้วมันมาไทยอะไรมันมาเลาะสื่อ เกือบแม่นขายไปอะไรเนี่ยวันนี้ผมไปเห็นก่อนก็เลยไปบอกให้ไปเอาออกไปในสงสารมันน่ะ ไปลูกน้ำแซ่น้ำขี้ต้มแล้วลูกไปเปลี่ยนบ้านเป็นคำเป็นคุณ
เพียงหาหานั่นลักมาเบิ่งเพียง
เออรักกันได้ไป
เอาลักมาเบิ่ง เอาลามไปก่อนเถอะ
หาหาหารักต่อไปก็ได้ไปเดือดเอากินเฟื่องก็ได้กินเฟื่อง ไปครับผมขอบคุณหลายครับ เรียกเอาเด้อยายเอ้ยเอามาให้แล้วนั่น